สวัสดีพี่น้องครับผม หลังจากที่เขาเจ้าหว่านข้าวหว่านน้ำเนาะ งัวควายก็บ่ได้ออกคอก ก็ต้องล่ามในคอกครับผม หาหญ้าหายูมาให้กิน ยามมื้อเช้าก็พาย่างนำถนนหนทางอยู่พี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าก็เริ่มหว่านข้าวหว่านน้ำ เดี๋ยวไปเหยียบข้าวเหยียบน้ำเขาเจ้าเนาะ เฮาก็เอาไว้ในคอก ยามมื้อเช้าก็พาย่าง พาย่างก่อน ยามมื้อแลง ยามเที่ยงก็เอาไปนอนน้ำ อันนี้ไปเกียกขี้ตม <laughs> บ่ได้นอนน้ำครับมื้อนี้ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวยูให้ครับผม กับบรรยากาศ นี่ล่ะ งัวควายเฮา ฮอดยามไฮ่ยามนาก็ล่ามในคอก เข้าคอกครับผม หาหญ้าหายู พุ้นน่ะ หญ้า เตรียมหญ้าไว้ให้เพิ่น แล้วในรออีก เดี๋ยวเอาหญ้าให้ช่วงแลง ช่วงแลงจั่งเอาให้เพิ่นอีกเทื่อ แล้วก็ช่วงก่อนนอนก็ให้เพิ่นเคี้ยวเอี้ยงครับผม โดยเฟียงเนาะ กองเฟียงเฮาก็มุมอยู่ดอกพี่น้อง ซั่วสิเกี่ยวข้าวก็น่าสิหมดพอดีนั่นล่ะ กองเฟียงกองหนึ่งกองใหญ่ บรรยากาศ เดี๋ยวพาไปเมืองบ้านครับผม นี่เฮ็ดหยังเนาะ เอา คือเฮ็ดคอจั่งซั่นล่ะ พี่เน่ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง พี่เน่ ลมเย็นดีไหม
เย็นจ้า
เข้าบ้านแล้วเด้อเทื่อหนึ่ง ป้อนยังอะเฒ่า บักม่วงสุก พี่เน่ ทุจ้าก่อน จ้า เข้าบ้านแล้วพาซื้อแนวจวดมาให้ช่างครับผม ซื้อแนวแก้เมื่อยมาให้ช่าง ก็เลยออก
ลมเย็น
ลมเย็นดี ระวังมดปิวมากับลมเด้อเฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยพาไปเมืองบ้านครับผม
จ้ะ
ลมเย็น ลมเย็น มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง ช่างเพิ่นก็เลยบ่ได้ก่อ เลยบ่ได้ก่อห้องครัวครับผม เลยบ่ได้ก่อห้องครัว เพิ่นเลยเข้าไปเฮ็ดงานข้างในครับผม ไป เอิ้นว่าฉาบปูนบ่ ฉาบปูนข้างในครับผม ฉาบปูนห้องนอน และห้องโถง ฝนตก ฝนตกเบิดมื้อ พายุเข้าคือได้บุ ฤดูฝน โอ้ สิน้ำใส่ไว้อยี่นั่น ฉาบปูน ห้องนอนครับผม
เดี๋ยวเจียนเขาบ่ฮ้องไปพูดหรอก เอาตัวไหน เอาตัวไหนมาเรียกแล้ว
เพราะว่าฝนมันตกพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยได้เฮ็ดงานข้างใน เพิ่นก็ลุงใดก็เลยไปฉาบข้างในครับผม อันนี้เพิ่นก็สิก่อเฮ็ดหน้าต่าง มื้ออื่นถ้าฉาบแล้วเพิ่นก็สิได้ก่อห้องนอน ถ้าฝนตกเพิ่นก็สิได้ก่อข้างใน ก่อห้องนอน มันจั่งสิแล้วนะ จั่งสิแล้ว ก็ใส่วงกบห้องนอน ห้องครัว มันติดฝนอยู่ เฮ็ดห้องครัว เฮ็ดตัวบ้านก็น่าสิ ถ้าฉาบแล้วก็ติดประตู ฉาบ เอ้ย ก่อหม่องประตูห้อง แล้วก็ฉาบอีก ก็น่าสิเรียบร้อยครับผม บ่ทันเรียบร้อย เพราะว่าต้องติดฝ้า แล้วก็ปูกระเบื้องอีก แต่ว่าส่วนปูกระเบื้องอะ เพิ่นสิปูทีหลังกับฝ้ามั้ง บัดนี้เพิ่นก็สิไปเร่งห้องครัว ห้องครัวเนาะ เฮ็ดห้องครัวแล้วก็จั่งสิมาเฮ็ดเทิบหน้า มุกหน้าครับผม เพราะว่ามื้อนี้ฝนตก ก่อปูนก่อหยังก็บ่ได้ ว่าสิเอาดินเข้าก็ย้านมันอัดแน่นโพด ย้านปูนบ่ทันแน่น ก็พอดีฝนตกพอดี พอดีฝนตกพอดีก็เลยได้เข้าไปเฮ็ดข้างในครับผม สันไทยก็บ่ทันมาส่งพี่น้อง ถ้าสันไทยมาส่งก็สิได้ก่อได้อยู่ ถ้ามุงหลังคาแล้วเนาะ กับบรรยากาศ เฮ็ดข้างในเรียบร้อย มันจั่งเอาของไว้ได้พี่น้อง เวลาสั่งพวกกระบงกระเบื้องมา มันจะมีที่เก็บที่อันนั้น ตอนนี้มันบ่มีที่ สั่งแผ่นฟงแผ่นฝ้ามา มันก็บ่มีที่ ย้านมันเปียกฝนนะ มันก็ใส่น้ำซุมื้อเนาะ เขาน่าจะชุ่มฉ่ำครับผม มื้ออื่นมื้อฮือก็สิแตกหน่อละมั้ง คาดว่า มีมะพร้าวด้วยนะ มีต้นมะม่วง มะม่วงปลูกนำคันแทนา อีกบ่เกิน 2-3 มื้อพี่น้อง ข้าวเขียวแล้วล่ะ ข้าวแตกหน่อขึ้นแล้วล่ะ 19 ที่ 20 วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย ช่างเข้าไปทำงานข้างใน ค่อยทยอยเฮ็ดไปเป็นจุดๆ ไป หม่องที่สะดวกเนาะ มีฟ้าฝนก็ธรรมดาครับ โอเคพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับผมที่ติดตาม อัปเดตบ้านให้มาแต่ละมื้อแต่ละเว็น ว่าไปฮอดไส ครัว ห้องครัวส่ำห้องโถงห้องหนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง ใหญ่ ห้องครัวห้องน้ำพร้อม ไปก่อนพี่น้อง มาอีกแล้วฝน แลงนี้คงสิกระหน่ำอย่างแฮงอีกละ สวัสดีครับผม